สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสปอตไลท์โซล่าเซลล์รุ่นพิเศษรุ่นพรีเมียมครับ ทุกตัวเนี่ยทุกตัวทุกขนาด วัสดุทำจากโลหะครับนี่ครับ รุ่นใหญ่สุด 300 วัตต์ แผงยาว 70 เซนย้ำครับเนี่ยดูดิ แผงจะสูงเท่าผมแล้ว แผงยาว 70 เซนครับเนี่ยครับไม่มีอะไรแอบแฝงนี่ตัว 300 วัตต์ แผงยาว 70 เซนครับโอ้โหยาวมากเลย 300 วัตต์นะ อันนี้เป็นตัว 300 วัตต์ ต่อไปครับ ใส่ไว้ก่อน ต่อไปตัว 200 วัตต์ครับ 200 วัตต์ก็เป็น 200 วัตต์ที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นมา แผงยาว 63 เซนเนี่ย 63 เซนนะครับ เพราะว่าปกติ 200 วัตต์เนี่ยก็จะเจอแผง 53 เซนใช่ปะล่ะ แต่เนี้ย 200 วัตต์แผงยาว 63 เซน โอ้โห อย่าว่าแต่ 200 วัตต์เลย มาดู 100 วัตต์ 100 วัตต์ เดี๋ยวผมวัดให้ดูทุกแผงเลยถ้าไม่เชื่อ 100 วัตต์ แค่ 100 วัตต์นี่นะ แผงก็ไป 53 เซนแล้ว ปกติแผง 53 เซนบางรุ่นใช้ 300 วัตต์ 400 วัตต์ แต่นี่รุ่นนี้ใช้แค่ 100 วัตต์ก็พอ แล้วเนี่ยครับรุ่นนี้มี feedback มาแล้ว มีคนซื้อไป 100 วัตต์ แล้วเขาบอกว่า 100 วัตต์ของผมเนี่ย อันนี้ไม่ได้พูดนะ ไม่ได้พูดโกหกนะ แอดมินบอกมา เขาบอกว่าเนี่ย 100 วัตต์ของผมสว่างกว่าไอ้ 1,500 วัตต์ที่ซื้อตามทั่วไปอีกอันเนี้ยมันสว่างจริงๆ สว่างจริงๆ มันสว่างอย่างไงอะอย่างรุ่น 60 วัตต์ใช่ปะมันสว่างเทียบเท่า 300 วัตต์ HY นะรุ่นนี้มันเป็นรุ่นพรีเมียมจริงๆ60 วัตต์สว่างเทียบเท่า 300 วัตต์ HY แผง 35 คูณ 35 แต่ตอนนี้ 60 วัตต์ของหมดอ่ะ แล้วอ่ะมาดูรุ่นน้องสุดนี่ มาดูรุ่นเล็กสุดก็ได้เดี๋ยวผมเอามาให้ดูเนี่ยรุ่นเล็กสุดเนี่ยรุ่นเล็กสุดนะ25 วัตต์ 25 วัตต์ มีของสำหรับใครที่งบน้อยมีของ 699 บาทเนี่ยมารุ่นน้อยสุด รุ่นน้อยสุด 699 บาท บางคนบอกโอ้โห25 วัตต์แพงจังเลย699 บาท 45 วัตต์ซื้อมา 799 เอง ซื้อมา 699 799 เอง อย่าพึ่งนี่ร้านผมอย่าพึ่งตัดสินเรื่องวัตต์ครับ อันแรกนะครับ 25 วัตต์ตัวนี้ไม่เหมือน 25 วัตต์ทั่วไปนี่ body อ่ะเอาไม้ body ทำมาจากโลหะ ไม่รู้เป็นโลหะชนิดไหนครับ ไม่ได้จบเคมีมาอ่ะแต่มันเป็นโลหะไม่ได้พลาสติก อันที่สองครับแผง 25 วัตต์นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู แผงที่ท่านบอกว่าซื้อ 45 วัตต์มา 699 นี่มาดูแผง 25 วัตต์ผมนี่ อันนี้ 45 วัตต์ที่ผมใช้มาก่อน ไม่กล้าเอามาขาย นี่ 45 วัตต์นี่เห็นไหมเขียนจังๆเลยว่า 45 วัตต์ 699 เท่า 25 วัตต์แต่ดูดิแผงสู้ไม่ได้อ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวผมแกะมาให้ดูเนี่ยนี่นะกล่องแผง 45 วัตต์รุ่นทั่วไปอ่ะโอ๊ยแกะยากเหลือเกิน แกะตามก้นก็ได้อ่ะ นี่ดูนะ45 วัตต์ ดู 45 วัตต์แผงนี่ไม่ได้เทียบรัศมีของ 25 วัตต์ตัวพรีเมียมเลยนี่ ดู 45 วัตต์ แผงดูแผง 45 วัตต์นะกล่องมันทำมาใหญ่กล่องมันทำมาใหญ่ เนี่ย ดูแผง 45 วัตต์ นี่45 วัตต์ที่ขายทั่วไปเนี่ยแผงแค่นี้ แผงแค่นี้ แต่ดู 25 วัตต์ร้านผม อย่าพูดเรียกวัตต์เนี่ยเวลาจะเปรียบเทียบราคานะเวลาจะเปรียบเทียบราคาตัดสินใจนะอย่าถามว่า 45 วัตต์ราคาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ ให้ถามว่า 699 บาทแผงอะไรขนาดไหนนี่25 วัตต์ 699 เหมือนจะแพงใช่ปะ ไม่แพงผมบอกเลยเนี่ยเพราะว่า 699 45 วัตต์ท่านจะได้แผงแค่นี้ แต่ 699 25 วัตต์ ท่านได้แผงขนาดนี้เดี๋ยวค่อยมาวัดแผงให้ดูเนี่ยอันนี้แบบคม คือรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่แบบดีจริงๆอ่ะมันเป็นรุ่นที่แบบดี ดีจริงๆดีมากด้วยที่เท่าที่ผมใช้มา ดีจริงๆดีมากถึงแบบ ต้องตอนแรกอะผมเอามาแค่รุ่น40ซื้อมาเทส40 วัตต์แล้วก็เอ้ยมันโอเคดีก็เอามา60 วัตต์ตอนหลังงอกเต็มเลยนี่เต็มไปหมดเลย ดู ตัวมันแผงมันใหญ่โคมมันใหญ่มาก ปุ๊บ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 เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบใหญ่มากเลยเนี่ยเดี๋ยวดู200 วัตต์200 วัตต์นี่แผง63 เซนนะผมไม่เคยเห็นนะดูดิ63 เซนเนี่ยไม่เชื่อเนี่ยก็ 63.5 ด้วยเนี่ย เดี๋ยววัดให้ดูเดี๋ยววัดให้ดูอันนี้ตามที่เขียน เห็นไหมว่าเนี่ยรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ เรียกว่าน่าจะดีที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้มาเป็นรุ่นพรีเมียมเป็นรุ่นพรีเมียม เลขวัตต์กับราคาอาจจะไม่ค่อยอันนั้นสักเท่าไหร่เนาะอย่างเช่นท่านเคยซื้อ HY 300 วัตต์มาใช่ปะท่านเคยซื้อ HY 300 วัตต์มาราคา 999 แต่ถ้าเกิดท่านมาซื้อรุ่นเนี้ย ท่านจะได้เลขวัตต์แค่60 วัตต์ ท่านจะแบบโอ้โหเคยซื้อ300 วัตต์ เคยซื้อ300 วัตต์ 999 พอมารุ่นนี้ปุ๊บ พอมารุ่นนี้นี่เป็น60 วัตต์ เหลือแค่60 วัตต์แต่ความสว่างมันเท่า300 วัตต์แผงเท่ากัน35 คูณ 35ความสว่างเท่ากัน ความสว่างเท่ากันหรือมากกว่าด้วยและที่สำคัญฝนตกอะผมรู้สึกว่ามันอยู่โอเคกว่าไอ้ HY อีกนะแต่ตอนนี้60 วัตต์หมดไม่รู้มันจะเข้าตอนไหน ต้องมาถามแอดมินนะว่าของ มันชอบขาดนะของมันชอบขาดมันทำมาไม่เยอะเพราะว่าคนไม่ค่อยซื้อเอาจริงๆผมว่ามันทำมาไม่เยอะเพราะว่าคนไม่ซื้อเพราะว่าอะไรเนี่ย60 วัตต์999คนไม่ซื้อคนไปซื้อนู่น300 วัตต์999แต่เอาจริงๆอะสว่างสู้กันได้เหมือนกับลูกค้าท่านหนึ่งอะ บอกว่าโอ้โห100 วัตต์100 วัตต์อันนี้ มันแบบ สว่างพอๆหรือเทียบเท่าไอ้1,500 วัตต์ที่เขาซื้อเลยเพราะว่าแผงมันใหญ่ไงเวลาจะดูความสว่างอะ ดูอะไรหลายๆอย่างอะเดี๋ยวเรามาวัดกันดีกว่าว่าแต่ละรุ่นแต่ละขนาดราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาวัดกัน เอาเริ่มที่รุ่นใหญ่ก่อนเลยแล้วกัน เนี่ยรุ่นใหญ่นำเสนอ ปึ๊บ แป๊บนึง มาเริ่มที่รุ่นใหญ่ก่อน300 วัตต์นี่300 วัตต์แบบ super premium ถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นนะมันคือ500 วัตต์ อย่างยี่ห้อ JP อ่ะไออันเนี้ยมันจะเขียน500 วัตต์เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะไอ้300 วัตต์อันเนี้ยมันคือ500 วัตต์ของรุ่นอื่นเรามาวัดกันก่อนอันนี้เรามาวัดกันก่อนแล้วเราก็เดี๋ยวไปดูเปรียบเทียบว่าแต่ละรุ่นอ่ะมันเขียนเท่าไหร่แต่อันเนี้ยมันเขียนแค่300ไม่เขียนเยอะแต่สว่าง เนี่ยดูความเนี่ยครับ ความยาวครับ40 เซนเนี่ยเห็นไหม ความยาว40 เซน โคมยาว40 เซนครับ โคมกว้างเนี่ย โคมกว้าง32 เซนยาว40กว้าง32หุ้ยมันใหญ่มันใหญ่จริงเดี๋ยวพาไปให้ดูมาดูในส่วนของแผงครับ แผงโซล่าเซลล์เนี่ย ทำยังไงไว้เนี่ย นอนยังไงดีนอนอย่างนี้แล้วกัน จะได้วัดได้ ปึ๊บนี่แผงโซล่าเซลล์ครับนี่ แผงมันแบบเห็นปะเต็มจอเลยเพราะว่ามันใหญ่ยาว แผงโซล่าเซลล์ครับนี่ดู70 เซน นี่ดูนะ70 เซนนี่ล็อกไว้แล้วขี้เกียจยกแผงยกมาให้ดูเนี่ยเห็นไหม70 เซนเอาตลับกลับหัว นี่70 เซนเห็นไหม เลข70แผงยาว70 เซนครับใหญ่มาก300 วัตต์70 เซน ต่อไป มาตัว200 วัตต์ เนี่ยไอตัวเนี้ย แพงหน่อย 2,599 ราคามันแพงหน่อยเพราะว่ามันตัวใหญ่ อย่างบางคนบอกอุ้ย300 วัตต์ไหนบอกว่า999อันนั้นมัน HY คือขนาด ราคามันจะตามขนาดของโคมและแผงผมถึงบอกไงอย่าไปสนใจเลขวัตต์อะไรมันมากคือถ้าเกิด HY 300 วัตต์นะมันจะได้แผงขนาดนี้999คือท่านจะได้แผง35 คูณ 35ท่านจะเอา999แผงขนาด70 เซนนั่นร้านมันก็หลอกแล้วถ้าร้านมันขายให้ท่านนะต้นทุนมันก็ไม่ได้แล้วแผง70 เซน อ่ะมาต่อ อะไรที่มันขายถูกเกินระวังโดนหลอกอันนี้ราคาแบบเขาเรียกว่าสมเหตุสมผลนะมาต่อตัว200 วัตต์นี่ ตัว200 วัตต์นี่เป็นตัวที่โอเคมาก ถ้าเกิดมันเป็น HY ใช่ปะมันคือ HY 400 วัตต์ หรือถ้าเกิดเป็น JD ไอ JD 8มันก็คือ JD 8300เดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะว่ามัน HY 400 วัตต์อะไรมันขนาดไหนอันนี้เกิดเป็นเทียบเท่านะ HY 400 วัตต์อันนี้เป็น ไอ JP 500 วัตต์JP 500 วัตต์หน้าบ้านผมมีเดี๋ยวผมไปเทียบให้ดู อ่ะมาดูความกว้างของโคมมันอ่ะ เดี๋ยวผมหุบไอ้นี่ก่อนความกว้างของโคมครับนี่200 วัตต์ครับเรามาดูกัน 34เนี่ย34เซนเนี่ย ประมาณ34เซนไม่ถึง35หรอก เดี๋ยวผมล็อกไว้เลย ปุ๊บนี่ล็อกไว้เลยนะเนี่ยปุ๊บแล้วก็มาอ่านค่ากันครับ34เซน ความยาว34ความกว้างเหรอปุ๊บนี่ ความกว้างวัด เหมือนเห็นปะวัดนี่ขนาดนี้ กว้าง28กว้าง28ยาว34ตัว200วัตต์เนี่ย มาดูตัวส่วนของแผงโซล่าเซลล์กัน แผงโซล่าเซลล์ถ้าเกิดขี้เกียจวัดจริงๆนะข้างหลังมันมีเขียน แผง63เซนนะแบบโอ้โหผมแบบตกใจมากเลย มันแผง200วัตต์จริงเหรอเนี่ย นี่ แผง63เซนเห็นป่ะ 63.5 ด้วยนี่ 63.5 เดี๋ยวดูนี่มันโกหกเราอะ เราต้องวัดก่อน เราขยับกล้องมาหน่อยปุ๊บ แผงดูดิ แผงมันจะสั้นกว่า300วัตต์อยู่7เซน เนี่ยผมล็อกปุ๊บเนี่ยฮะล็อกแล้วเราก็มาอ่านค่ากันนะครับนี่63เซนจริงๆครับนี่63เซนกว้าง35เซนไม่ต้องวัดหรอก <laughs> มันกว้าง35เซนทุกขนาดนะขี้เกียจวัดเอาวัดแค่ความยาวเนี่ยนี่คือตัว200วัตต์ครับ ลืมบอกราคา ไอ้ตัวเนี้ย 2,599 2ตัว 4,999 ตอนแรกของมา2ตัวหมดไปแล้วมีคนเอาไปแล้วนี่200วัตต์อีก200วัตต์เนี่ยจริงๆ 2,000 กว่า 2,000 กว่านะพูดเลย เราอย่าเอาเลขวัตต์มาพูดกันเนาะบางคนบอกอุ้ย200วัตต์ร้านโน้นเท่าโน้นเท่านี้เองร้านโน้นเขาแผงใหญ่เท่าผมหรือเปล่าอ่ะ200วัตต์ 1,899 เนี่ย โคมใหญ่ๆแผง63เซนบางคนบอกอุ้ย200วัตต์ซื้อมา 1,200 ผมก็มีขาย200วัตต์ 1,200 อ่ะแต่แผงได้แค่นี้โคมแค่นี้มาก่อนอันนี้มันแผง63เซนแล้วโคมก็ตัวใหญ่เนี่ย 1,899 คุ้มมากเลย ของหมดไม่รู้ด้วยนะ ของผม หลังๆเนี่ยผมขายไปเรื่อยอะเพราะว่าของมันหมดจากโรงงานเลยสั่งเพิ่มเขาก็บอกหมดแล้วเอาอะไรวะอะไรไว้นะหมดกำลังขายดีเลยหมดอยากจะขายมากเลย200วัตต์เนี่ย 1,899 นี่ไอตัวนี้ 2,499 เอ้ย2599 2ตัว 4,999 อันเนี้ย 1,899 เนี่ย 1,899 2ตัว 3,699 ไอตัว200วัตต์เนี่ยนะ ต้องบอกว่าตัว200วัตต์แผง63เซนด้วย ถ้าบอกว่า200วัตต์ตัวละ 1,800 นั้นจะตกใจกันอ๋อ200วัตต์อะไรแพงบังต้องบอกว่า200วัตต์แผง63เซน ต่อไปตัว100วัตต์บางคนอุ้ย100วัตต์ทำไมแพงจัง100วัตต์ของผมแผง53เซนครับนี่มาดูโคมของ100วัตต์ของผมแผงเท่าไหร่นะ53เซน100วัตต์อันเนี้ยมันก็ตัวขนาดเท่าของไอ้ JD 8200 JD ไอ้ที่มันเขียน JD 8200นะแผงก็เท่ากันแผงมันก็53คูณ35ใครที่แบบตามหา JD 200 วัตต์อะไรอย่างเงี้ยเอารุ่นนี้แทนได้เผลอๆสว่างกว่าอีกนะถ้าที่ผม test ดูอะ เพราะว่าผมก็มี 8200 อยู่ตัวนึงเดี๋ยวเอามาให้ดู 100 วัตต์ไอเนี่ยเท่ากับ JD 8200 หรือไอตัวเนี้ยมันก็ตัวเท่า HY 300 วัตต์ ขนาดนะแต่ความสว่างมากกว่า ถ้าความสว่าง HY 300 วัตต์เมื่อเทียบกับไอซีรีส์ตระกูลเนี้ยมันคือ 60 วัตต์ 60 วัตต์นี่ก็แบบเทียบ 300 วัตต์ได้แล้ว มาต่อ มาไอตัว 100 วัตต์มาดูครับความกว้างจะอยู่ที่ความยาวอยู่ที่31 เซนครับเนี่ย31 เซน ความกว้างครับ อยู่ที่โอ้ยอ๋อกด มัน auto lock แต่มือมันไปลั่นเนี่ยความกว้างครับปุ๊บอยู่ที่26 เซนครับ มาดูด้านของแผงครับแผงโซล่าเซลล์เดี๋ยว100 วัตต์100 วัตต์เนี่ย100 วัตต์แผงยังใหญ่อ่ะสุดยอดอ่ะ ปุ๊บอย่างนี้ก็ได้ขี้เกียจ ขยับกล้องไปมา100 วัตต์ปุ๊บ เห็นไหม วัดเนี่ยเห็นปะล็อกไว้แล้วนะอ๋อเกียจขยับกล้อง100 วัตต์ครับแผง53 เซน ความกว้างมัน35อยู่แล้วไม่เชื่อเดี๋ยวผมวัดให้ดู มัน35ทุกอันนะความกว้าง ล็อกปรับ ความกว้างมัน35ทุกอัน เห็นไหม100 วัตต์ แผง53 เซน1ตัว 1,399 ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนที่เคยขายนะผมขาย JD 8200 ตอนนั้นขาย 1,299 ขายดีมากเลยจนหมดตัวเนี้ย 1,399 เพราะว่ามัน1มันสว่างกว่า2 body มันโลหะ body มันเป็นโลหะ2ตัว 2,599 บาท100 วัตต์2ตัว 2,599 บาท1ตัว 1,399 มันดีมากเลยพูดเลย ต่อไปตัว60 วัตต์มีของทุกขนาดนะ300 วัตต์วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่24 มกราถ้าเกิดสั่งอ่ะจะส่งให้ได้ประมาณวันที่26สั่งถ้าเกิดสั่งวันนี้นะ24 มกราส่งได้ประมาณ26อันนี้ต้องรอของเข้าน่าจะประมาณเข้าวันที่26อันนี้ก็ เหลือชุดหนึ่ง รอของเข้าวันที่26 100 วัตต์นี่พร้อมส่งสั่ง24ได้25ส่งให้เลย ถ้าเกิดแพ็คทันนะ เนี่ย ไอ้นี่เข้าวันที่26 มกรา26 มกรา ไอ้นี่มีตัวนึงมีตัวนึง ไอ้เนี่ยเข้าวันที่24 มกราปี65นะปี65ไอ้นี่มีพร้อมส่งอ่ะต่อไปตัว60 วัตต์ ตัว60 วัตต์นี่หมดไปแล้วขายดีมากเลยตัว60 วัตต์เป็นตัวที่หมดไปแล้ว มันคือถ้าเกิดท่านจะติด HY 300 วัตต์ตัว60 วัตต์เอาแทนได้ เอาแทนได้แต่ตอนนี้มันหมดความสว่างเท่า HY 300 วัตต์แต่ก็วัดให้หน่อยเผื่อมันมา มาโทรมาถามหรือ add ไลน์มาถามได้ว่ามันมายังแต่มันก็ยังไม่มา60 วัตต์เนี่ย ความยาวอยู่ที่26 เซน ความกว้างอยู่ที่22 เซนเห็นไหม21 22ส่วนแผงครับ แผง35เนี่ยเห็นไหม35คูณ35 60 วัตต์ของหมดณวันที่24 มกราคมของหมดไม่รู้จะเข้าวันไหน เดาๆนะ น่าจะหลังตรุษจีนนะ น่าจะประมาณ7 กุมภาอะไรประมาณนี้ ช่วงนี้ ไอ้โรงงานมันปิด อ่ะ แล้วก็มาเนี่ย40 วัตต์ 40 วัตต์ขาย899แต่ไม่ได้เอามาขายเพราะว่าแต่ก็จะเอาก็มีนะสั่งได้ แต่ไม่ได้เอามาขายเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเพิ่ม100 บาทมันได้60 วัตต์แล้วมันสว่างกว่าคุ้มกว่า มันไม่ค่อยคุ้มค่าเงินสักเท่าไหร่ละ899นะผมก็เลยไม่ได้เอามาขายเอามา แต่ถ้าเกิดจะเอาจริงๆก็ได้แต่ผมว่ามันไม่คุ้มไงก็เลยไม่เอามาขาย เนี่ย23 เซน ความยาวอยู่ที่23ความกว้างอยู่ที่19เนี่ยมันน่าจะเป็นรุ่นเดียวน่าจะเป็นวัตต์เดียวในซีรีส์เนี้ยที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะ มัน899แต่แผงมันก็เกือบเท่ากันนะมันต่างกันเนี่ยเห็นปะต่างกันแค่โคมแผงมันห่างกันประมาณ5 เซน แผงมัน35มันกว้าง35เนี่ยปะ แผงมัน35เนี่ย แผงมัน35คูณ30หรือ29อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวมาวัดดิ นี่ มัน29คูณ35แผงมันจะเล็กกว่าประมาณ5 เซน ราคามันก็ถูกกว่ามา100 นึงแต่ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะเอาจริงๆนะ หรือว่าเดี๋ยวผมต้องไปลอง test ใหม่แต่ลอง test แล้วมันแต่ถ้าเกิดท่านจะเอาก็899มันมี ถ้าเกิดท่านจะเอาจริงๆผมว่ารอ60 วัตต์ดีกว่าแต่ไม่รู้มันจะมาตอนไหนนะ หรือไม่อ่ะ มีตัวใหม่มา ตัวใหม่มายังไม่ได้ test ว่ามันคุ้มไม่คุ้มนะ ไอ้พวกเนี้ย40 60 100 6 40 60 100รับประกันติดตลอดคืน200ผมก็คิดว่าติดตลอดคืนนะ300ติด200เพิ่งได้ของมา ผมก็คิดว่าติดตลอดคืนแหละมันออกแบบมาดีสักทุกรุ่นแต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่าที่ไม่แนะนำเพราะว่ามันอันนั้นไง มันราคามันเป็นเรื่องของราคาคือมันติดตลอดคืนแผงมันโอเคแต่รู้สึกว่าราคามันรู้สึกว่าเพิ่มอีก100นึงไปเอา60 วัตต์ดีกว่าก็เลยไม่ได้เอามาที่บอกว่าไม่คุ้มไม่ได้มันไม่ดีนะมันดีมันติดตลอดคืนอ่ะต่อไปตัวน้อยตัว25 วัตต์699 บาท699 บาท โคม19 เซน 19คูณ16มะ19คูณ16 19คูณ16แผงก็35กับเขาเลยนะ <laughs> แผงยังจะยาว35กับเขาอีกนะ นี่แผงยาว35ส่วนความกว้างของแผงจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ19แผงความกว้างจะอยู่ที่19ซึ่งถ้าเกิดมันอีกรุ่นนึงอ่ะเป็นบูเทคใจกว้าง23บูเทค60วัตต์นะ699เหมือนกันจะแผงกว้าง23เซน มันจะแผงกว้าง23เซนมันจะกว้างกว่าหน่อยนึงแต่มันติดไม่ตลอดคืนบูเทคอะ699เหมือนกันแผงกว้างกว่าหน่อยนึงแต่เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไงเนี่ย อ่ะก็สำหรับรุ่นนี้ก็เป็นประมาณเนี้ยที่มีอยู่เนี่ยก็เป็นประมาณเนี้ย อ่ะเรามาทวนราคาอีกครั้งนึง300วัตต์300วัตต์เท่าไหร่ไว้นะลืม 2,599 2ตัว 4,999 200วัตต์200วัตต์ 1,899 2ตัว 3,699 100วัตต์ 1,399 2ตัว 2,599 60วัตต์ 999ไอตัวเนี้ย800เท่าไหร่นะ899ถ้าเกิดจะเอาก็มี ถ้าเกิดจะเอาไป2ตัว2ตัว850 8 2 16 2ตัวไป 1,700ถ้าเกิดจะเอาจริงๆนะไอตัวเนี้ยถ้าเกิดแบบอดใจไม่ไหวแล้วไอตัวนี้ไม่มีสักที ก็เอาตัวนี้ได้เอาไปตัวหนึ่ง899 2ตัวเอาไป 1,700 ตกตัวละ850ไอตัวนี้นะตกตัวละ850ถ้าเกิดจะเอาจริงๆนะ40วัตต์ ไอตัวเนี้ย699เนี่ยไอที่ยืนยันแล้วว่าติดทั้งคืน test มาเป็นอาทิตย์แล้วก็คือ ถึงอาทิตย์ป่ะน่าจะถึงนะ40 60 100เนี่ย test มาแล้วว่าติดทั้งคืน300ก็ test มา 2-3 วันแล้วก็ติดทั้งคืน200เพิ่งได้มาก็คิดว่าจะทั้งคืนแหละมั่นใจค่อนข้างมั่นใจแต่25ยังไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมจะทำคลิป25แยก อ่ะมาดูก่อน25เนี่ย ผมถึงบอกไง เอาน้อง25วัตต์มาดิ เอาน้อง25วัตต์มา เนี่ยน้อง25วัตต์เราอย่าไปดูหมิ่นดูแคลนมันนะว่าแค่25วัตต์ เพราะว่าบางรุ่นนะตัวขนาดนี้มันเขียนไป60วัตต์อย่างเช่นบูเทค แผงก็พอๆกันแบตก็ก้อนนึงเหมือนกันเนี่ย699บูเทค60วัตต์เนี่ยดู ตัวมันก็คือเนี่ย ผมถึงบอกไง ไอ้รุ่นนี้มันเขียนเลขวัตต์มาซะน้อยดูดิ ตัวเท่าพอๆกับบูเทค60วัตต์เลยนะ เผลอๆจะเกือบเท่า80วัตต์เลยนะ ผมถึงบอกไง บางคนบอกโอ้โหแค่25วัตต์ทำไมแพงๆดูดิตัวมันเท่าบูเทค80วัตต์นี่899อันนี้699อันนี้เป็น120วัตต์ 1,099 บาทตัวขาว120วัตต์แผงจะ45เซนแต่เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่เคยโฆษณาไปอ่ะ อ่ะมาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูนะ จำขนาดไว้จำขนาดไว้เดี๋ยวจะพาไปดู จะจำขนาดไว้300 200 100มาดูว่ายี่ห้ออื่นมันเขียนอะไรบ้างมาดูเริ่มที่300วัตต์300วัตต์ไอ้รุ่นตัวท็อป ว่ามันเขียนอะไรบ้าง300วัตต์ตัวท็อปครับ อึ๊บ นี่ครับ300วัตต์ถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่นมันจะเขียน500วัตต์เนี่ย ไอ้500วัตต์ตัวนี้แหละมันก็คือตัว300วัตต์ที่ท่านเห็นเมื่อกี้แต่ยี่ห้อนี้มันเขียน500วัตต์ส่วน200วัตต์อ่ะ200วัตต์ที่ท่านเห็นเมื่อกี้ มาดูยี่ห้ออื่น ยี่ห้ออื่นเขียน400วัตต์เนี่ยแล้วปรับมุมกล้องก่อนเนี่ย400วัตต์เนี่ย200วัตต์มันจะตัวเท่า400วัตต์ของ HY ส่วน100วัตต์มันก็ตัวเท่า300วัตต์ HY เนี่ย เห็นไหมว่า มันเป็นรุ่นที่แบบว่าเขียนเลขวัตต์น้อยวัสดุดีสว่างเยอะด้วยนะ อย่าง660วัตต์ผมลองเอามา test ก็ยังตกใจอยู่เลยนะว่าเฮ้ย60วัตต์มันทำไมแบบว่า สว่างเท่า300เลยอะไรประมาณนี้ ท่านสนใจก็ add ไลน์หรือโทรมาสั่งอะไรก็ได้แต่อยากให้ add ไลน์มากกว่าเพราะว่าเผื่อมีรุ่นใหม่จะได้แบบแนะนำเพราะว่าของมันจะหมดวันไหนก็ไม่รู้นะ ตอนผมก็ขายไปเรื่อยแหละรุ่นใหม่ๆมา ไม่ใช่หรอกรุ่นเก่ามันชอบหมดก็ต้องหารุ่นใหม่มาขายอันนี้เป็นรุ่นแบบพรีเมียมราคามันจะสูงนิดนึงแต่ความคุ้มค่าความอะไรอะโอเคเลย อ่ะอันนี้ก็ไว้เท่านี้ครับคลิปนี้ไม่มี test ความสว่างนะมันเยอะเกิน test ไม่หมด เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะรีวิวเรียงตัวก็จะเป็น40 60เคยรีวิวไปแล้วเอา40กับ200ที่ยังไม่ได้รีวิว เดี๋ยวจะรีวิวเดี๋ยวรอคลิปถัดไปแล้วกันจะ test แบบทุกรุ่นมาเลยว่าสว่างอะไรอย่างไง อันนี้ไม่น่าจะ test ทัน อันนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ ต้องรีบมานั้นไงเพราะว่าบางคนเนี่ย คลิปผมยังไม่ทันปล่อยอย่างเป็นทางการเลยไอ้ตัวนี้ออกไป3ตัวแล้ว เผื่อบางคนอยากได้ เพราะว่าบางครั้งแบบเขาทักมาเขาจะเอารุ่น300 300หมดแอดมินผมก็แนะนำ200เขาก็เอา200แทน ยังไม่ได้ถ่ายออกอากาศนะคลิปนี้เป็นคลิปเป็นทางการครั้งแรกที่โชว์ขนาดตัว200ผมว่ามัน อันที่แบบดูว้าวสุดนะคือ200เพราะว่ามันแผงตั้ง63เซนนะมันแผง63เซนในราคา 1,800 ผมเคยขายแผง53เซนในราคา 1,800 นะ แล้วก็ตัวก็ไม่ค่อยสว่างพูดตามตรง มันก็สว่างนี่นะตอนนั้น มันยังไม่มีข้อเปรียบเทียบแต่ณตอนนี้ ผมว่าไอ้รุ่นนี้มันสว่างกว่าชาวบ้านทั่วไปเท่าที่เคยใช้มานะ อันนี้ก็ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ